นิมิตสำคัญครั้งที่สองได้เกิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานถึงสามเดือน โดยเกิดนิมิตในสมาธิว่ามีคนตายนอนอยู่ใกล้กับตัวท่านประมาณหนึ่งศอก มีสุนัขกำลังกัดทึงซากและได้ดึงไส้ออกมาเคี้ยวกิน ท่านได้พิจารณาดูซากศพและเกิดปฏิภาคนิมิต ขยายส่วนต่างๆขึ้นมาพิจารณาได้ตามต้องการ บังเกิดจิตสว่างไสวเป็นดวงแก้ว ทันใดนั้นท่านได้กำหนดอสุภะและใช้การพิจารณาดวงแก้วเป็นอารมณ์ ต่อมาได้บังเกิดนิมิตเป็นภูเขาอยู่ข้างหน้า เมื่อกำหนดจิตขึ้นไปดูก็เห็นว่ามีห้าชั้น ท่านได้เดินไปจนถึงชั้นที่ห้าแล้วพบบันไดแก้วแล้วหยุดอยู่ณที่นั้น พบว่าไม่สามารถเดินได้ต่อไปจึงเดินทางกลับ หลวงปู่มั่นพบว่าท่านได้สะพายดาบและสวมรองเท้าวิเศษไปด้วยทุกครั้งที่เกิดนิมิต ในครั้งต่อไปเมื่อทำสมาธิก็เกิดนิมิตดำเนินไปในลักษณะเดิม ท่านได้เห็นกำแพงแก้วจึงเปิดประตูเข้าไป พบพระนั่งสมาธิอยู่ สองถึงสาม รูป ท่านเดินต่อไปจนถึงหน้าผาสูงชัน เมื่อเดินต่อไปไม่ได้แล้วจึงเดินกลับมาทางเดิม ในครั้งต่อไปก็เกิดนิมิตดำเนินไปตามลักษณะเดิม ได้ค่อยพบสิ่งใหม่ๆดำเนินไปเรื่อยๆจากนิมิตครั้งก่อน โดยครั้งหนึ่งท่านพบว่าได้สวนทางกับท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์ จันทร์สิริจันโทแห่งวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร นิมิตดังกล่าวได้เกิดขึ้นต่อเนื่องนานจนกระทั่งไม่มีนิมิตใดเกิดขึ้นต่อไปอีกแล้ว ท่านพบแต่ความสุขสงบเหลือประมาณใด จนท่านเองสำคัญว่าท่านได้ถึงความบริสุทธิ์หมดสิ้นจากกิเลสแล้ว หลวงปู่มั่นได้ถ่ายทอดคำสอนนี้มายังลูกศิษย์ โดยท่านให้ระวังอย่าได้หลงไปกับนิมิต จะทำให้จิตติดอยู่กับนิมิตแล้วสำคัญตนผิด เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้น่าหลงไหล เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ อย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลส